สวัสดีครับนักศึกษาที่รักทุกท่านฮะ ในการแนะนำชุดวิชานะครับชุดวิชานี้เป็นชุดวิชา 17707 นะครับการวิจัยการสื่อสารการเมืองและการปกครองท้องถิ่น นะครับในภาษาอังกฤษเราเรียกว่า Communication Research for Political and Local Administration นะครับ ผมอาจารย์ทิติพัฒน์เอี่ยมนิรันดร์เป็นประธานชุดวิชาชุดนี้นะฮะ อยากให้นักศึกษารู้จักก่อนนะครับว่า คำอธิบายชุดวิชานะครับของวิชาวิจัยเนี่ยนะฮะเราจะพูดถึงเรื่องของหลักและกระบวนการวิจัยนะครับการกำหนดปัญหาการวิจัยการทบทวนวรรณกรรมการสร้างกรอบความคิดเชิงทฤษฎีการสร้างกรอบความคิดในการวิจัยการออกแบบการวิจัยระเบียบวิธีการวิจัยนะการกำหนดประชากรและแหล่งข้อมูลการสุ่มตัวอย่างและการเลือกแหล่งข้อมูลนะครับไปถึงในเรื่องของการเลือกและการทดสอบเครื่องมือการวิจัย นะฮะหลังจากนั้นก็ไปดูในเรื่องของการเก็บข้อมูลเพื่อการวิจัยทั้งเชิงปริมาณและเชิงคุณภาพนะการวิเคราะห์ข้อมูลเชิงปริมาณการวิเคราะห์ข้อมูลเชิงคุณภาพ หลักการใช้สถิตินะฮะการจัดทำโครงการวิจัยการบริหารงานวิจัยนะครับการจัดทำรายงานนะจริยธรรมในการวิจัยการนำความรู้นะฮะจากการวิจัยเนี่ยไปสร้างนวัตกรรมการสื่อสารการเมืองและการปกครองท้องถิ่นนะครับ วัตถุประสงค์ของวิชานี้นะฮะเป้าหมายปลายทางสำคัญที่สุดคือเมื่อนักศึกษาเรียนวิชานี้จบแล้วเนี่ยนักศึกษาต้องสามารถทำวิจัย นะครับโดยเฉพาะความมุ่งหมายที่ไปสู่ในเรื่องของการสร้างนวัตกรรมนะฮะการสื่อสารการเมืองและการปกครองท้องถิ่น เพราะฉะนั้นวัตถุประสงค์ของวิชานี้นะครับก็ตั้งแต่ให้สามีความรู้ความเข้าใจในหลักและกระบวนการวิจัยนะครับการกำหนดปัญหาการวิจัยการทบทวนวรรณกรรมการสร้างกรอบความคิดเชิงทฤษฎีการสร้างกรอบความคิดในการวิจัยการเมืองและการปกครองท้องถิ่น และข้อที่2นะครับให้นักศึกษามีความรู้ความเข้าใจในการออกแบบนะการวิจัยระเบียบวิธีการวิจัยการกำหนดประชากรและแหล่งข้อมูลการสุ่มตัวอย่างการคัดเลือกแหล่งข้อมูลการสร้างและทดสอบเครื่องมือวิจัยการเก็บรวบรวมข้อมูลทั้งการวิจัยเชิงปริมาณเชิงคุณภาพ การวิเคราะห์ข้อมูลเชิงปริมาณการวิเคราะห์ข้อมูลเชิงภาพรวมถึงเรื่องของการใช้สถิติเพื่อการวิจัย นะครับข้อที่3นะครับก็คือให้นักศึกษามีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการจัดทำโครงร่างการวิจัยการบริหารงานวิจัยการจัดทำรายงาน นะการวิจัยเพื่อการพัฒนาการเมืองและการปกครองท้องถิ่นนะครับและข้อสุดท้ายข้อที่4สำคัญมากนะฮะนอกจากรู้และเข้าใจแล้วนักศึกษาต้องมีความสามารถมีทักษะนะครับ นะมีประสบการณ์ในการนำเอาความรู้การวิจัยเนี่ยไปประยุกต์ใช้ในการดำเนินการวิจัยนะฮะอย่างเป็นผู้มีจริยธรรมนะและจรรยาบรรณในการวิจัยนะครับ เนื้อหาทั้งหมดเราจะแบ่งออกเป็น15หน่วยนะครับหน่วยที่1จะพูดถึงเรื่องปรัชญาและการแสวงหาความรู้ด้วยการวิจัยการสื่อสารการเมืองและการปกครองท้องถิ่นนะครับหน่วยที่2ว่าด้วยกระบวนทัศน์การวิจัยการสื่อสารทางการเมืองและการปกครองท้องถิ่นนะฮะ และหน่วยที่3ก็คือในเรื่องของขอบข่ายการวิจัยการสื่อสารการเมืองและการปกครองท้องถิ่นนะครับ หน่วยที่ 4 ว่าด้วยกรอบแนวคิดและทฤษฎีการวิจัยการสื่อสารการเมืองและการปกครองท้องถิ่น นะหน่วยที่5นะการออกแบบการวิจัย หน่วยที่ 6 ว่าด้วยเรื่องของการวิจัยเชิงปริมาณด้วยวิธีการสำรวจ หน่วยที่ 7 จะเป็นการวิจัยเชิงคุณภาพนะครับ หน่วยที่ 8 จะว่าด้วยการวิจัยแบบผสมผสานร่วมสมัย หน่วยที่ 9 ว่าด้วยการเลือกตัวอย่างนะฮะ ว่าหน่วยที่ 10 การวัดและเครื่องมือการวิจัย หน่วยที่ 11 การเก็บรวบรวมข้อมูลเพื่อการวิจัย หน่วยที่ 12 การวิเคราะห์ข้อมูลด้วยสถิติพรรณนา และหน่วยที่ 13 นะครับ การวิเคราะห์ข้อมูลด้วยสถิติอ้างอิงนะฮะ หน่วยที่ 14 การจัดทำโครงการวิจัยนวัตกรรมการสื่อสารการเมืองและการปกครองท้องถิ่นนะครับ หน่วยที่ 15นะจะเป็นเรื่องของการประยุกต์ใช้ผลการวิจัยนวัตกรรมการสื่อสารทางการเมืองและการปกครองท้องถิ่นนะครับ จากทั้งหมด 15 หน่วยนะครับ เราแบ่งกลุ่มเนื้อหาสาระออกเป็น 3 กลุ่มนะฮะ กลุ่มเนื้อหาที่ 1 จะว่าด้วยการแสวงหาความรู้ การออกแบบและการจัดทำโครงการวิจัยนะครับ กลุ่มเนื้อหานี้เนี่ยจะประกอบด้วยหน่วยที่1นะว่าด้วยปรัชญาและการแสวงหาความรู้ ว่าด้วยกระบวนทัศน์การวิจัยนะทางการสื่อสารการเมืองและการปกครองท้องถิ่น ขอบข่ายนะฮะการวิจัยนวัตกรรมการสื่อสารการเมืองและการปกครองท้องถิ่นนะครับ หน่วยที่ 4 ว่าด้วยกรอบความคิดการวิจัยและทฤษฎีการวิจัยนะครับ หน่วยที่ 5 ว่าด้วยการออกแบบการวิจัย หน่วยที่ 14 ว่าด้วยการจัดทำโครงการวิจัยนวัตกรรมการสื่อสารการเมืองและการปกครองท้องถิ่นนะครับ อันนี้จะเป็นกลุ่มเนื้อหาสาระที่ว่าด้วยการแสวงหาความรู้การออกแบบและการจัดทำโครงการวิจัย กลุ่มเนื้อหาที่2นะครับจะเป็นประเภทการเลือกตัวอย่างและการเก็บรวบรวมข้อมูลวิจัยนะฮะจะประกอบไปด้วยหน่วยที่6นะครับว่าด้วยการวิจัยเชิงปริมาณด้วยวิธีการสำรวจ หน่วยที่ 7 การวิจัยเชิงคุณภาพ หน่วยที่8นะฮะการวิจัยแบบผสมผสานร่วมสมัย หน่วยที่9ด้วยการเลือกตัวอย่าง หน่วยที่10ว่าด้วยการวัดและเครื่องมือการวิจัย หน่วยที่ 11นะครับการเก็บรวบรวมข้อมูลการวิจัย ในกลุ่มเนื้อหาสาระที่3นะครับ จะว่าด้วยการวิเคราะห์การเผยแพร่และการประยุกต์ใช้ผลการวิจัยนวัตกรรมการสื่อสารการเมืองและการปกครองท้องถิ่นนะครับ ในกลุ่มนี้ก็จะว่าด้วยบทที่ 12นะฮะหน่วยที่ 12 เรื่องของการวิเคราะห์ข้อมูลด้วยการใช้สถิติพรรณนานะครับ หน่วยที่2 13นะการวิเคราะห์ข้อมูลโดยการใช้สถิติอ้างอิง หน่วยที่ 15 การประยุกต์ใช้ผลการวิจัย นวัตกรรมการสื่อสารการเมืองและการปกครองท้องถิ่นนะครับ รูปแบบการสอนนะครับ วิชาวิจัยการสื่อสารการเมืองและการปกครองท้องถิ่น เรามีรูปแบบการสอนอยู่ 2 รูปแบบนะฮะ รูปแบบแรกคือการสอนแบบเผชิญหน้านะครับ เราจะมีการจัดสัมมนาเสริมนะครับ ก็คือ นักศึกษาจะได้มาพบปะกับอาจารย์นะฮะในจุดนัดหมายที่เรานัดเอาไว้นะครับ ซึ่งในภาคเรียนนี้ก็จะมีที่มสธ.นะฮะและที่จังหวัดสตูลนะครับ อีกแบบหนึ่งก็คือเรื่องของการสัมมนาเข้มนะครับ อันนี้จะเป็นการสัมมนาที่ต้องการการฝึกทักษะนะฮะให้กับนักศึกษาเป็นพิเศษนะฮะสำหรับชุดวิชาวิจัยเนี่ยเราจะมีครั้งที่ 1 ที่เป็นสัมมนาเข้ม แล้วที่เหลืออีก 2 ครั้งก็เป็นสัมมนาเสริมนะครับ รูปแบบการสอนแบบที่ 2 คือการสอนออนไลน์นะครับ เราจะใช้ระบบของ Moodle นะฮะซึ่งนักศึกษาได้ฝึกการเข้า การสอนออนไลน์แล้วตอนที่มาปฐมนิเทศนักศึกษาใหม่นะครับ นักศึกษาจะใช้เนื้อหาต่างๆนะครับที่แขวนเอาไว้ในออนไลน์เราจะมีสื่อการสอนให้นะครับแล้วก็มีกิจกรรมให้นักศึกษาทำนักศึกษาก็ทำตามเวลาที่กำหนดนะครับข้อระวังก็คือเรากำหนดเวลาในการส่งงานเอาไว้นะฮะอย่าให้เลทไปกว่านั้นเพราะระบบจะปิดนะครับ และถ้าเกิดจะเพื่อความปลอดภัยของนักศึกษานะครับก็แนะนำว่านักศึกษาส่งออนไลน์แล้วก็ส่งอีเมลให้กับอาจารย์ด้วยนะฮะหรือส่งเข้าไปในกลุ่มไลน์ ในกลุ่ม Facebook ของพวกเรานะครับเพื่อเกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้และเป็นการป้องกันเวลาที่ระบบมัน error นะอีกทางหนึ่งนะครับ การสอนเสริมนะฮะออนไลน์เนี่ยจะมีที่เรียกว่าระบบ Moodle นะครับการเผชิญหน้าก็จะมีทั้งการสัมมนาเสริมสัมมนาเข้ม สื่อสนับสนุนการเรียนการสอนต่างๆเนี่ยจะแนะนำเอาไว้ในแผนกิจกรรมนะครับจะบอกว่านักศึกษาไปอ่านเพิ่มเติมตรงนั้นตรงนี้นะครับไปสืบค้นจากห้องสมุดหรือออนไลน์ หรือหลายๆ ครั้งเนี่ยอาจารย์ก็จะแขวนไว้บนสื่อออนไลน์ที่ในระบบของ Moodle นะฮะ ช่องทางการติดต่อสื่อสารของเรานะครับมีทั้ง LINE มีทั้ง Facebook นะรวมทั้งการส่งการบ้านด้วยนะครับการจัดการเรียนการสอนแบบเผชิญหน้านะครับเราแบ่งออกเป็น2พื้นที่นะฮะส่วนกลางจัดที่มสธ.นะครับแล้วก็จัดส่วนภูมิภาคที่จังหวัดสตูล ในส่วนกลางครั้งที่1นะครับเราจะเรียนวันที่ 14-15 ตุลาคม 2560 นะครั้งที่2ก็คือ 9 ถึง 10 ธันวาคม 2560 นะครับครั้งที่3ก็คือวันที่ 13-14 มกราคม 2561 นะฮะ ส่วนที่ภูมิภาคนะครับจังหวัดสตูลนะฮะครั้งที่1วันที่ 11-12 พฤศจิกายนนะครับ2560นะครั้งที่2ก็คือวันที่ 16-17 ธันวานะครับ2560 และครั้งที่3ก็คือ วันที่ 20-21 มกรานะครับ2561 นะฮะ แล้วก็ที่สำคัญมากเลยนะครับนักศึกษาอย่าลืมเรื่องวันสอบไล่ประจำภาคการศึกษาของเรานะฮะ นักศึกษาเป็นนักศึกษาใหม่นะครับย้ำนะครับสอบพร้อมกันทั่วประเทศนะครับในวันที่ 27-28 มกราคม พ.ศ. 2561 นะฮะ นักศึกษาลงทะเบียนที่จังหวัดใดก็สอบที่จังหวัดนั้นนะครับณศูนย์บริการการศึกษาซึ่งจะมีจดหมายแจ้งให้กับนักศึกษาทราบนะครับว่าจะต้องไปเข้าสอบที่ศูนย์การศึกษาใดนะครับ ทีนี้มากิจกรรมนะครับหรือการจัดทำรายงานเราจะมีทั้งหมด4ฉบับ นะครับฉบับที่1เนี่ยจะเป็นการศึกษารายงานการวิจัยทางการสื่อสารการเมืองและการปกครองท้องถิ่นฉบับที่2นะครับให้นักศึกษา ทำโครงร่างวิทยานิพนธ์ นะฉบับที่3นั้นทำโครงร่างจากโครงร่างนะฉบับที่2ขยับมาเป็นโครงการวิทยานิพนธ์นะครับ หรือการศึกษาค้นคว้าอิสระ นะครับฉบับที่4นะการจัดทำเครื่องมือวิจัยและการทางการสื่อสารการเมืองและการปกครองท้องถิ่น นักศึกษาจะสังเกตเห็นว่ามันจะมีคำว่าโครงร่างโครงการนะครับของวิทยานิพนธ์หรือการศึกษาค้นคว้าอิสระนะครับถ้าทำวิทยานิพนธ์เนี่ยนักศึกษาศึกษาในแผนก ถ้าทำการศึกษาค้นคว้าอิสระนักศึกษาศึกษาในแผนขอนะครับ อันนี้ก็ได้ทำการปฐมนิเทศไปแล้วนะครับเมื่อเรียนมาสักระยะหนึ่งเนี่ยนักศึกษาน่าจะตัดสินใจได้ว่าจะเลือกแผนกหรือแผนขอถ้าแผนกก็ทำวิทยานิพนธ์นะครับถ้าเป็นแผนขอก็ทำการศึกษาค้นคว้าอิสระนะฮะ เกณฑ์การให้คะแนนปฏิสัมพันธ์นะครับ ประเมินจากตัวรายงานนะฮะ อย่างแรกเลยคือการเข้าร่วมสัมมนาเข้มสัมมนาเสริมนะครับ ต้องเข้าร่วม ใครไม่เข้าร่วมก็ไม่มีคะแนนในส่วนนี้นะฮะ2นะครับก็คือการมีส่วนในการให้ข้อคิดเห็นหรือข้อเสนอแนะเชิงสร้างสรรค์นะครับ คือมาแล้วเนี่ยจะต้องมีการแลกเปลี่ยนนะครับ และให้ข้อเสนอที่เป็นประโยชน์ นะครับ ถ้ามาพูดแล้วมันไม่เป็นประโยชน์กับกลุ่มก็ไม่มีคะแนนนะครับ ข้อที่3นะครับผลของรายงานและการนำเสนอของนักศึกษา นะครับ ซึ่งตัวรายงานเนี่ย เวลาอาจารย์พิจารณาให้คะแนนนะครับ จะพิจารณาดังต่อไปนี้ เรื่องของความสำคัญความชัดเจนของหัวข้อ และปัญหาการวิจัย การสร้างสรรค์ประเด็นการวิจัย ความเป็นไปได้ความถูกต้องตามหลักและกระบวนการวิจัย ความครบถ้วนของประเด็นรายงานการวิจัย การเชื่อมโยง ความสอดคล้องกลมกลืนและความมีเอกภาพของเนื้อหา ความมีคุณค่าของรายงานนะครับ ทั้งหมดเนี้ยเวลาที่พิจารณานะครับ จะพิจารณา ทั้งตัวรายงานนะฮะ แล้วก็จะสังเกตตั้งแต่นักศึกษามาสัมมนาเสริมสัมมนาเข้มนะครับ การเข้าสู่ออนไลน์ นะฮะ เวลาตัดสินคะแนนนะครับ เราใช้เกณฑ์มาตรฐานนะครับ สาขาวิชานิเทศศาสตร์ ใช้เกณฑ์มาตรฐานเท่านั้นนะฮะ ถ้าเราจะได้ A หรือค่าแต้มก็คือ 4.0 เนี่ยนะครับ คะแนนจะต้องได้ 86 ถึง 100 นะฮะ B บวกนะครับ จะมีค่าเท่ากับ 3.5 ในช่วงคะแนนที่ 81 ถึง 85 นะ B ก็คือ 3.0 นะครับ มีค่าคะแนนที่ 76 ถึง 80 นะ ถ้าเป็น C บวกนะครับ 2.5 นะครับ ค่าคะแนนคือ 71 ถึง 75 คะแนน นักศึกษาต้องไม่ได้ต่ำกว่า B นะฮะ ถ้าต่ำกว่านี้นี่นักศึกษาได้คะแนนไปก็ไม่มีประโยชน์นะครับ เพราะว่าถือว่าไม่ผ่านนะฮะ เรียนระดับบัณฑิตศึกษาปริญญาโทขึ้นไปเนี่ยนักศึกษาต้องได้เกรด B ขึ้นไปนะครับ ถัดไปนะฮะ ความคาดหวังของชุดวิชา นักศึกษาจำไว้นะครับว่าเวลานักศึกษาจะไปสอบเนี่ย ก็กลับมาดูซะหน่อยว่าชุดวิชานี้เขามีความคาดหวังว่าอะไรบ้าง แล้วความคาดหวังเนี่ยมันก็เป็นวัตถุประสงค์ของชุดวิชา เมื่อวัตถุประสงค์ตั้งวัตถุประสงค์ไว้ดังใดในชุดวิชานั้นๆเนี่ยนะครับความคาดหวังที่นักศึกษาต้องปฏิบัติได้ มีความรู้ความเข้าใจปฏิบัติได้ มีความสามารถ มีทักษะ นะครับ นักศึกษาต้องสามารถทำงานได้นะฮะ เพราะฉะนั้นเวลาออกข้อสอบของอาจารย์เนี่ยก็จะเน้นไปตามวัตถุประสงค์นะครับ อันนี้ไม่ใช่เรื่องยากนะนักศึกษารู้วัตถุประสงค์ นักศึกษาทบทวนตัว เอกสารประกอบการสอน แนวการศึกษาทำกิจกรรมนะครับ มีความเชื่อว่านักศึกษาต้องสอบผ่านทุกคนนะฮะ เพราะฉะนั้นความคาดหวังข้อที่1นะครับ นักศึกษาต้องมีความรู้ความเข้าใจนะในหลักและกระบวนการวิจัย การกำหนดปัญหาการวิจัย การทบทวนวรรณกรรม การสร้างกรอบความคิดเชิงทฤษฎี การสร้างกรอบความคิดในการวิจัยนะทางการสื่อสารการเมืองและการปกครองท้องถิ่น เห็นไหมครับ วัตถุประสงค์ข้อที่1เนี่ยก็เป็นกิจกรรมที่มอบหมายให้นักศึกษาทำตั้งแต่ฉบับที่1เลยนะครับ ข้อที่2นะครับมีความรู้ความเข้าใจในการออกแบบการวิจัย ระเบียบวิธีการวิจัยการกำหนดประชากรและแหล่งข้อมูล การสุ่มตัวอย่าง การคัดเลือกแหล่งข้อมูล การสร้างและทดสอบเครื่องมือการวิจัย การเก็บรวบรวมข้อมูลเพื่อการวิจัย ทั้งการวิจัยเชิงปริมาณเชิงคุณภาพ การวิเคราะห์ข้อมูลเชิงปริมาณนะครับ การวิเคราะห์ข้อมูลเชิงคุณภาพ หลักการใช้สถิติเพื่อการวิจัยนะครับ อันนี้ก็เป็นงานที่มอบหมายให้นักศึกษาตั้งแต่ฉบับที่ 1 จนกระทั่งถึงฉบับที่4นะเวลาทำงานเนี่ยจะพัฒนาต่อเนื่อง นะครับ เหมือนอย่างฉบับที่1เนี่ยเพื่อให้นักศึกษา รู้ว่าไปอ่านงานของชาวบ้านที่เขาทำไว้แล้วเนี่ยต้องอ่านอย่างไรนะครับ มีเรื่องอะไรบ้างที่ต้องรู้จัก แล้วจะวิเคราะห์สังเคราะห์ แล้วนำมาเชื่อมโยงหรือต่อยอดกับงานของเราอย่างไรนะครับ ความคาดหวังข้อที่3นะครับนักศึกษาจะต้องมีความรู้ความเข้าใจและทักษะการจัดทำโครงร่างการวิจัย บริหารงานวิจัย การจัดทำรายงานเพื่อการพัฒนาการเมืองและการปกครองท้องถิ่นเห็นไหมครับ มันเป็น step ฮะ นักศึกษาต้องวางแผน เราจะเห็นได้จากในโครงร่างและโครงการของการวิจัยว่านักศึกษาวางแผนบริหารงานวิจัยเป็นไหมถ้าจะยกร่างขึ้นมานะครับในการเขียนรายงานจะทำอย่างไรนะครับ รวมทั้งนะครับในข้อที่4นะฮะ มีความสามารถและทักษะ อันนี้คือต้องปฏิบัติได้นะครับ ทักษะต้องเกิดจากการฝึกฝน เพราะนั้นจากการสัมมนาครั้งทั้ง3ครั้งเนี่ยนักศึกษาต้อง เขียนมานะครับนำเสนอปรับปรุงแก้ไขนำเสนอปรับปรุงแก้ไข ปรับปรุงจนกว่า จะพอใจนะครับ ทั้งสองฝ่าย นักศึกษาพอใจอาจารย์พอใจ ถ้านักศึกษาพอใจเร็วๆคะแนนมันก็น้อย แต่ถ้าเกิดนักศึกษาปรับปรุงเรื่อยๆ มันจะเป็นประโยชน์ต่อการเรียนรู้ เพราะคำว่าทักษะคือฝึกและฝึกและฝึกนะครับ ถ้าไม่ฝึกจะไม่เกิดทักษะ นะประสบการณ์ในการนำความรู้การวิจัยนะที่ไปดำเนินงานวิจัยนะและการทำงานต้องมีจริยธรรมและจรรยาบรรณนะครับ ข้อสำคัญอีกประการหนึ่งนะฮะเมื่อทำศึกษาทุกข้อแล้วปุ๊บเนี่ยตามโจทย์ของหลักสูตรนะครับ บอกว่า นวัตกรรม การสื่อสารการเมืองและการปกครองท้องถิ่นนะครับ สิ่งสำคัญที่ต้องเกิดคือว่าเวลาทำการวิจัยทุกครั้ง นอกจาก research จนได้ผลการวิจัยแล้วนักศึกษาต้องวางแผนต่อไปว่าจะ development นะครับในตัวของ ผลการวิจัยไปสู่การสร้างนวัตกรรมอย่างไรนะครับ คณะกรรมการที่บริหารชุดวิชานี้นะครับ ก็มีผมนะครับ อาจารย์ทิติพัฒน์เป็นประธาน ท่านรองศาสตราจารย์ดรณัฐวัฒน์สุทธิโยธินเป็นกรรมการและบรรณาธิการนะครับ กรรมการภายนอกก็คือท่านศาสตราจารย์ดรสุรพงษ์โสธนเสถียรนะฮะ กรรมการท่านที่ 4 คือรองศาสตราจารย์ดรวิธรท่อแก้ว กรรมการประจำชุดวิชานี้ท่านที่ 5 ก็คือรองศาสตราจารย์ดรเสนีคำสุขนะครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสังวรณกระโทกนะฮะ แล้วก็กรรมการออกแบบระบบการเรียนการสอนอาจารย์ดรชุติวัฒน์ สุวัฒติพงศ์นะครับ แล้วก็กรรมการและเลขานุการชุดก็คือ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสุภาพรศรีดี แล้วก็เลขาของชุดวิชาคือคุณสัตวัฒน์เกษมสถาพร เวลานักศึกษามีปัญหาอะไรนะครับ ติดต่อกับเรานะฮะ ที่อยู่นี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางจดหมาย ทางโทรศัพท์ ทางอีเมล ทางไลน์ทางเฟซนะครับ หรือระบบของการสอนออนไลน์เนี่ยนักศึกษาก็สามารถที่จะมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นได้นะครับ ขอให้นักศึกษาศึกษาวิชานี้อย่างมีความสุขนะครับ แล้วก็พยายามฝึกฝนนะฮะทำความรู้ความเข้าใจ นักศึกษาเป็นเทอมแรกอาจจะรู้สึกว่ามันยากหน่อย แต่ไม่ต้องกลัวนะครับ สื่ออยู่กับมือนะครับ มีอะไรก็ถามไถ่ปรึกษาอาจารย์ได้ตลอดเวลานะครับ สวัสดีครับ